สวัสดีครับป๋าโก้สุริโยบ้านทาครับพี่น้องครับ รถคันสุดท้ายเข้ามาแล้วครับผม เป็นรถเวทีครับพี่น้องครับ รถคันสุดท้ายพร้อมกับทีมผู้อยู่เบื้องหลังครับ ทีมงานตั้งเวทีเฮาก็มาถึงเรียบร้อยครับปลอดภัยทุกคนครับ เดินทางมาถึง เมื่อตะกี้ครับยังบ่ทันได้ดับเครื่องอยู่ครับ นี่คือคันสุดท้ายครับ รถบัส เข้ามาหมดตั้งแต่ มืดๆตั้งแต่เกือบหกโมงแลงครับพี่น้องครับหกโมงแลงกำลังสิมืดพอดี เข้ามาครบทุกคันแล้วสำหรับรถบัสก็ได้ วันพักแรมครับคืนพักแรมเฮาครับอยู่อยู่อยู่หน้างานนี่แหละครับ อยู่หน้างาน แต่ก็สิยังวุ่นวายอยู่ครับยังหัวค่ำอยู่ครับพี่น้อง ลูกๆก็ยังวุ่นวายกันอยู่ ที่เวที เบิ่งบรรยากาศครับพี่น้องครับ ดูบรรยากาศวัดตะครบ วัดตะครบ เหมือนในจังน้อยเด้อพี่น้อง แหมครับ วันพักแรมจัดนะครับครัวครับ ฟังทั้ง ฟังทางเอ่อทีม ผู้จัดการครับ สวัสดีครับ ทีมงาน ไฟทีมงานอ่ามิกเนาะ ครบอพบอพบ สำหรับครัวเฮาอยู่ฝั่ง นี่ครับลูกๆครับบางคนก็ มา เอาน้ำตามปลา เพราะการใช้คือสินอนเนาะไปกินหมูกระทะมาแล้ว คือสิอยากนอน ครับผม
พัดลมอยู่โดมนะบักยังไงนะใส่รถมา มือมือมือแบบบางเดียวอะ
ว่าเสด็จแม่เขาจะได้ไปมาเตรียมมาตักแนวกินอยู่มื้อนี่
เพิ่นไปได้ป่น
เด้
ป่นปลาทู
มันมาฝันบอกบวบใส่อยู่มื้อนี่
เออเพิ่นว่า กินอิ่มแล้วไปเอาอยู่บ่ นอนล่ะ นอนแล้ว อิหยังได้หยังกระทะ
หัว
ฮะ
ไอ้ควย
หยังเกาะ
ก้อยควย
ก้อยควาย เอ้า หมูจุ่ม โอ้เนื้อจุ่ม อืม กินหลายๆอ้วน มันจั่งบ่จ่อย อิหยังอะผักบ่ทั้งพู้น อืม แจ่วเพี้ย อืม มาเดี๋ยวกูสิมาแย่งกิน กินแล้วบ่คือนั่งอันนี้อยู่ อิ่มแล้ว ป๊าด ทางพู้นก็เนื้อคือกันบ่กลุ่มพู้นอันเดียวกันล่ะติ จงให้กินได้เด้ออ้วน
เอาตั้งขึ้นรถเอาตั้งไว้มองมองมอเด้อ
อ้วนเอ้ยอ้วน แจ่วเพี้ยโอ้แจ่วฮ้อน <laughs> พ่อใหญ่รัฐ พ่อใหญ่รัฐพ่อใหญ่รัฐ
สี่สิบบาทพอดี
อุ้ย ไร้สาระอีหลี
อิหยังอะ
ไอ้ยา
อิหยังล่ะอิหยังล่ะ
ถ้าสีไม่พอเดี๋ยวพี่เดินไปให้อีก
พ่อ
อะไร อะไรน่ะ
ระบายสีกันเถอะ
ระบายสี
น้องแต่อะไรอ่ะเป็นหอนไหม
เขาจะแต้มหม้องไหนนี่
แต้มหน้าพ่อ
อุ้ย
ป๊าดแต้มหน้าข้อยเขาก็ว่าผาบี้แค่นั้นแหละล่ะ
อุ้ย
อุ้ย พี่อุ้ย
เนี่ยเราผสมน้ำนี่
มันเป็นอะไรเนี่ยเป็นสีอะไร
ไม่มันไม่ได้ผสมนี่มันน้ำเป็นน้ำนะ
โอ้อันนี้เขา
ไม่ล้างน้ำไง
อันนี้เห็นแต่เด็กๆเขาทำนะ
พี่พี่เอานี่ออกหน่อยพี่เอามาข้างนอก
ระบายสีอั่น ปูนซีเมนต์ปูนอิหยังเขาเอิ้น
ระบายสวยๆ
คุณซีเป็นอะไร
เออเราบ่เคยได้ยินอีหยังที่เกี่ยวกับหนูดอก
เอาแป้งอีกไหมจะไปเอามาให้
มันอิหยังล่ะผมคือสิสีแดงลูก
หนูหนูบ่แม่นบักสิงหาบักกันยาเนาะ
มันต้องสีชมพู
มันไม่มีสีขาว
พี่จะผสมให้
ฮะ สีขาวกับผมงอกกันน่ะ
อย่างเกาะมันไม่มีสีขาวไง
ผมก็สีดำตั่ว
พ่ออันนี้มันลาบูบูมันไม่ใช่คน
ฮะ บ่ บ่
มันสามารถเอาออกได้
ลาบูบู ลาบูบู
เอออีนี่ก็บ่มีจิตสำนึก
เออเอาโอ้ฝีมือแท้วะ
แน่เปลืองเหรอ
โอ้ถูกสาดแล้ว
กลัวพี่ พี่อาจีคักก็โปรเลยความหมาย
อืม
ถ้าถามเรื่องว่ามันสิงามบ่
เขายังน่ะข้าวเจ้าบ่
หนูวาดไม่เสร็จหรอกเดี๋ยวหนูก็ขี้เกียจแล้ว
ข้าวเหนียว
มึงอมยัง
แต้มปังเลย
โอ้ เว้าน้ำอายอายบ่มอง เพิ่นบ่ว่าดี
แต่สวยนะ
มีจังเอิญพี่น้อง
อ้าว
บ่าวบ่มองน้องแส
ข้างในใส่ของได้ด้วย
ใส่พี่ได้ไหม
ไม่ได้
ฮะใส่พี่ได้ไหม
นี่ไง
ยี่สิบเจอกันนะ
นี่นี่หมิว <laughs>
วันที่ยี่สิบเจอกันนะ สวัสดีค่ะ
เฮ็ดหยังเฮ็ดหยัง
นี่เอาออกไม่ได้
นั่นแหละมันจะติด
อ๋อ
ครูวันที่ยี่สิบเจอกัน
อ๋อ โอ้ทางพู้นกินหมู
วันที่ยี่สิบเจอกันนะ
อ๋อ
เคเค
เอา สมหวังกับ
ไปรับอันอันนี้ค่ะ
วินัย ฮะ
น่าจะนั่งกินหมูกระทะต่อแหละคิดว่า
บ่ สิเอาเต็นท์บ่นี่พ้อที่นอนเด้อนี่
เอาค่ะพ่อ
ฮะ
เอาค่ะ
เอาเต็นท์เอาที่นอนนำบ่
มันจะมียุงไหม
หมายถึงว่า
มี
หนูอยากนอนแบบนี้ในเต็นท์มันแคบ
เต็นท์ด้วยและที่นอนด้วยไหม
แต่ว่าเต็มมันก็เป็นส่วนโตวิทเทรดดีนะ
โอ้ย
เอากางไสกางเทิงนี้บ่หรือกางไส เอากางเทิงเตียงนี่บ่
โอ้ยเปลือง
วัน วันพักแรม เอาพี่น้องอัปเดตสถานการณ์ให้พี่น้องได้เบิ่ง เดี๋ยวโปรดติดตามตอนต่อไปเนาะพี่น้องเนาะครับอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับสำหรับวันพักแรมครับ คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนขอบคุณในการติดตามของป๋าโก้สุริโยบันทาครับพี่น้องครับสวัสดีครับ